เป็นที่ทราบกันดีว่า หลายคนพูดว่าวันที่ 18 ที่จะถึงนี้คือวันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรจะได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษ วันนี้ผมได้ถามที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่หน้ากระทรวงว่า กรณีนักโทษชายทักษิณนั้น กฎ เกณฑ์ระเบียบของกรมราชทัณฑ์กรณีการพักโทษ นักโทษชายทักษิณเข้าเกณฑ์ข้อไหนบ้างนอกเหนือจากการอ้างความเจ็บป่วยและอายุ 70 ปี ที่ปรึกษาคนนี้ตอบคำถามผมกรณีนักโทษชายทักษิณมาหลายรอบแล้ว ตอบคำถามแบบอ้อมคูอ้อมค่ายแถไปแถมาแบบนี้มาโดยตลอด วันนี้ผมถามถึงคุณสมบัติ หลักเกณฑ์ที่บอกว่าให้การพักโทษทักษิณเป็นกรณีพิเศษสุดท้ายเขาตอบเพียงแค่ นักโทษชายทักษิณอาจจะได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเพราะมีอายุ 70 ปีและมีอาการเจ็บป่วย ผมถาม ที่ปรึกษาว่า ทราบข่าวมาว่า รายชื่อของนักโทษในรอบ1 เดือนนี้ ที่มีประมาณ 1,000 คน จะมีชื่อนักโทษชายทักษิณอยู่ในรายชื่อหรือไม่ วันนี้เราถามเพียงแค่ว่า นักโทษชายทักษิณอยู่ในรายชื่อของผู้ได้รับการพักโทษหรือไม่ ที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ตอบเราไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีชื่อนักโทษชายทักษิณ โดยอ้างเรื่องสิทธิ ในเมื่อมีชื่อนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ในรอบของการพิจารณาพักโทษในรอบนี้ คุณก็ตอบพี่น้องประชาชนไปเลยว่ามีชื่อนักโทษชายทักษิณอยู่ใน 1,000 รายชื่อ เพราะคำถามผมมีแค่2คำถามวันนี้ว่า 1. มีชื่อทักษิณชินวัตรอยู่หรือไม่ ถ้ามีชื่อนักโทษชายทักษิณชินวัตรอยู่ในรายชื่อของนักโทษที่ได้รับการพักโทษ นักโทษชายทักษิณ คุณสมบัติครบถ้วนหรือไม่ที่จะได้รับการพักโทษ นี่คือคำถามของคปท.นี่คือเนื้อหาใจความส่วนหนึ่งของจดหมายที่เรายื่นไปยังกระทรวงยุติธรรมวันนี้ สิ่งที่เราไปตั้งคำถามสิ่งที่เราไปตรวจสอบกระบวนการเหล่านี้ จะไม่สูญเปล่าในอนาคตอันใกล้ เพราะหลายๆครั้งที่เราไปตรวจสอบและตั้งคำถามต่อกระบวนการในการช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณ มันทำให้กระบวนการที่เขาคิดว่าจะใช้วิธีเงียบๆจะใช้กลวิธีแบบ ศรีธนญชัยนั้นมันไม่ง่ายเสมอไปถูกต้องไหมครับพี่น้อง พี่น้องจงเก็บแรงไว้วันพุธซึ่งเป็นวันแห่งความรัก วันพุธ ซึ่งเป็นวันที่เราจะแสดงความรักความห่วงใย ต่อกระบวนการยุติธรรมแสดงความรักต่อชาติบ้านเมืองนั้น ที่ผมพูดมาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วว่าเราจะไปยังโรงพยาบาลตำรวจภารกิจนี้ยังเหมือนเดิมครับ จากสะพานชมัยมรุเชษฐ์แห่งนี้ไปถึงโรงพยาบาลตำรวจนั้น อยู่ที่ประมาณ4กิโลกว่า ไปกลับก็ตีว่า10กิโลพี่น้องคิดว่าเดินไหวไหมครับ เงียบเลย พอบอกว่าเดินไหวไหมครับเงียบเลย ผมเลยคิดว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า ใครเดินไหวเดินนำหน้า ใครเดินไม่ไหวเดี๋ยวเราจะมีรถสองแถวแบบวันนี้ขับตามไปในขบวนดีไหมครับ